สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยครับ คงแปลกหน้าแปลกตากับเกมนี้นะครับ เพราะ เพราะมันเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่แล้ว แต่ไม่เคยถ่ายลงในช่องนั่นเองนะครับ นั่นคือเกม Marvel เดี๋ยวแป๊บนึงหมาเห่า นั่นคือไอ้อ้าว นั่นคือเกม Marvel Future Fight นะครับผมก็ที่มาถ่ายครั้งนี้ครับ คือมันมีอัปเดตใหม่ครับ มันมีอัปเดตเอ่อ Epic Quest นะครับ Guardian of the Galaxy นะครับ ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่า Epic Quest นี้มันจะเป็นยังไงกันนะครับผม โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับผม ก็เราไปดูกันดีกว่าในอัปเดตครั้งนี้มันมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็เป็นแบบ ไม่เกี่ยวกับที่อัปเดตมาในอของ Guardian อันนี้นะครับผม เดี๋ยวลืมเปิดเสียง โอเคครับ เปิดเสียงไว้สักหน่อยนะครับ เพื่อความอรรถรสในการรับชมนะครับผม เรามาดูดีกว่านะครับว่าครั้งนี้มีอะไรลงใน ร้านค้าบ้าง โอเคครับ เรามาดูเรื่องยูนิฟอร์มกันดีกว่าครับ ว่าจะมียูนิฟอร์มใหม่ลงไหม โอเคครับ ถ้าที่เห็นคือยูนิฟอร์มใหม่มีแน่นอนก็คือ Punisher นะครับ ตัวนี้ต้องซื้อไว้เลยนะ ซื้อเลย เฮ้ย Punisher ตัวนี้ต้องซื้อไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันเก่งมากนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ Star-Lord ครับ เป็นอ่าพระเอก patch นี้นะครับ แต่ แต่พุงออก <laughs> แต่พุงออกนะ patch นี้เพราะแต่ผมยังไม่ซื้อนะครับ ยังไม่รีบสำหรับชุด Star-Lord นะครับ รอแบบให้ได้ใช้งานจริงดีกว่านะครับ ค่อยซื้อกันนะครับ โอเค ทีนี้ตามคลิปเลย เราไปดู Epic Quest กันดีกว่าครับ Epic Quest ที่ผ่านมาผมผ่านหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู Guardian of the Galaxy patch ใหม่กันดีกว่าครับ รู้สึกเขาจะให้ Beta Review มาเลยนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ตรงนี้ข้ามไปเลย ทีนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ Beta Review แล้วสินะ เรียกตัวฉุกเฉิน โอเค เรามาดูคอลเลคชันกันดีกว่าว่ามีอะไรมั่งนะครับ โอเค รางวัลไม่น่าแจ่มอะไร แต่อันนี้น่าจะสำคัญนะไฟร่าเวลเนี่ย เราไปดู Deluxe Edition ดีกว่านะครับ แพ็ค หกพันหกร้อย นะครับ ดูดิว่าจะได้อะไร ได้โนวาริชาร์ดไรเดอร์นะครับ คิดว่าโดนแน่ๆเลย ต้องโดนแผ่นเนี้ยริชาร์ดไรเดอร์เนี่ย โอ้มันน่าได้จริงเลยนะครับ และดูตัวแรกนะเป็นเอ่อกาวดีเอเตอร์นะครับ อืม ไม่น่าแรกเท่าไหร่นะตัวนี้ เฮ้ย แต่ดาร์กออกนี่มาใหม่เหรอ เท่เนี่ย โอ้โห ถือแบบว่า Guardian of the Galaxy Epic Quest เข้ามารอบนี้ครับ มัน มันเท่นะครับ <laughs> มีแต่ตัวเท่ๆนะครับ เรามาดูเรื่องราวกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นรับ Beta Review มาก่อนเลย รับ beta review มาแล้ว อ่า ถ้าใครเพิ่งเล่นนะครับ ก็ ต้องค่อยๆเล่นกันไปนะครับ quest เมื่อกี้ก็จะเป็น quest เคลียร์มิติถูกไหม ถูกแหละ ถามใครล่ะ เล่นอยู่คนเดียว quest เคลียร์มิติ ถ้าใครเล่นเยอะแล้วก็ใช้ตั๋วเคลียร์ไปเลยครับ เยอะแยะครับ ไม่ต้องกลัวหมดครับ เมื่อกี้ให้สามรอบใช่ไหม ได้จัดให้ จริงๆกดเคลียร์เป็นสิบเลยก็ได้ เราไม่ได้กลัวเปลืองอะไรหรอก กดไปเลย อ่า เท่าที่เห็นจากการอัปเดตมานะครับ อ่า ตรง loading มันจะช้ามากเลยครับ โอเคครับ Epic Quest เสร็จแล้ว กดรับเลย เลเวลยี่สิบแล้ว รวดเร็วทันใจ ใช้พลังงานห้าสิบ ไม่ยากครับ ใช้พลังงานจาก จากไหนดี เราใช้พลังงานจาก เอ่อ เอ็มเมื่อกี้ก็ได้ ทำไมผมถึงเลือกใช้พลังงานจากตรงนี้เหรอครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเราผ่านด่านอะไรแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ครับ เราก็จะได้ตรงนี้ครับ แต้มตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะได้ของครับ ซึ่งของมันก็ดีครับ ทั้งเงินทั้ง เอ่อ นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหรียญ เนี่ยครับ โทเทม โทเค็น เนี่ยครับ มันสามารถเอามาแลกได้ครับ แลกตั๋วพวกนี้เพื่อไปปั้นตัวละครต่อนะครับ ก็จัดว่าเยี่ยมนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเขา Epic Quest ใหม่ก่อน ปฏิเสธเข้าไปเมื่อกี้ โอเค แล้วจากนั้นก็รับมาเลย แล้วจากนั้นก็เป็นภารกิจ เอ่อ รับบริจาคหนึ่งครั้งเหรอ เนี่ยเพิ่งกดรับไปเมื่อกี้ โอ้โห แปลว่าไม่ได้เลยครับ คุณจะประมาท คุณจะมาประมาท Epic Quest ไม่ได้เลย คือถ้าคุณรับก่อนคุณก็จะเสียสิทธิ์นะครับ คุณต้องดูคลิปนี้จบก่อนว่าคุณควรเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ สำหรับมือใหม่หรือแบบไม่ต้องการเสียทรัพยากรเยอะนะครับ คุณต้อง ตั้งใจดูดีๆนะครับว่าคุณจะเสียอะไรบ้างแต่ละครั้งนะฮะ การ์ดการ์ตูนนะครับ ไม่มีปัญหาครับ กดอัพไปเลยฮะ อัพเวลหนึ่งก็ได้ครับ หรืออัพทั้งหมด อัพทีละอันก็ได้ครับ แค่อัพการ์ดการ์ตูนก็พอครับ โอเค สตาร์ลอร์ดนี่ไม่ต้องมาแล้ว ทำ ทำลาย battle ครับ เข้าร่วมห้าครั้งครับ นี่ครับ คือทำลาย battle นะครับ เราแค่เข้าร่วมห้าครั้งครับ วันหนึ่งเราจะเข้าได้สิบครั้งครับ แต่ถ้าคุณเข้าตอนสี่ทุ่มกับตอนเที่ยงนะครับ มันก็จะรีตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น นั่นแหละครับ ดูเวลาดีๆนะครับ แล้วก็กด auto ได้เลยนะครับ ทำลาย battle ครับ คุณกดให้หมดสิบครั้งเลยก็ได้ครับ แต่ผม จะไม่ประมาท Epic Quest นะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะลงแค่ห้าครั้งนะฮะ แต่จะสู้ให้ดูด้วยเลยละกันนะครับ ว่าเราสู้มันไม่ได้นะ ล้อเล่น ธานอส tier สามนะ จัดว่าเก่งเลยนะครับ ถ้าใครคิดจะปั้นนะครับ ก็ปั้นได้เลยครับ มันยังเก่งอยู่นะครับผม วูล์ฟเวอรีนนี่ก็จัดว่าไม่เก่งแล้วก็เก่งนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แต่จริงๆมันก็ไม่เก่ง แต่มันก็เก่งนะครับ บางทีมันก็เก็บสามได้เลยฮะ แต่ถ้าถามว่ามันสู้ ไปสู้พวกลง World Boss damage อะไรแบบนี้ได้ไหมคือ damage ตัววูล์ฟเวอรีนมันไม่ถึงนะฮะ ก็เลย ต้องคิดว่ารออัปเดตใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้สู้กับอโพคาลิปอยู่ครับ สู้ได้กัปตันเก็บสามเลยนะ ดูจากท่าทางอะอโพคาลิปกับธานอสนี่ skill คล้ายๆกันเลยคือแบบมี passive ให้ทะลุตัวเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกสี่ตาครับไปเจออีกสี่ตากันเลยครับ เดี๋ยวขอตัดกันหน่อยแล้วกันนะครับผม เจอกัน นี่ก็ตาที่ห้าแล้วนะครับ อ่า สี่ตาที่ผ่านมาครับ เอ่อ ชนะสามแพ้หนึ่งนะครับผม แพ้ชนะไม่สำคัญครับ แค่ลงครบห้าครั้งก็พอครับ ถ้ามันเป็นเขียนว่าให้ครบลงห้านะครับ เทนอส เจอกัปตันมาเวลพี่หน่อยเป็นไง อ้าว โอ้โห เกลียดจริงๆเลย skill เลือดเด้งอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ แต่เรายังมีเดดพูลอยู่ ซึบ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 เรียบร้อยครับ อีขึ้น แตกกระจาย คุยกันต่อเลย โอเค เรียบร้อย beta review level สามสิบแล้ว ขึ้นเป็นสองดาว เหมือน Epic Quest จะเป็นของ Beta Review มากกว่า <laughs> ไอ้นี่นะเนี่ย มากกว่าของ Star Lord นะเนี่ย แร่อูรูอัปเกรด ไม่มีปัญหา เอ่อ แร่อูรูอยู่ไหน อยู่ที่วัตถุดิบนะครับ นี่คือแร่อูรูนะครับ เดี๋ยวเราอัพให้ดูนะครับ นี่ครับ อัพไปเลย คิดว่าจะอัพเท่าไหร่ดี อัพสักหมดไปสัก เอ่อ ล้านห้าก็ไม่มีปัญหาครับ คือแบบผมรวยครับ <laughs> จริงๆ อัพอันเดียวก็พอครับ แต่เออแบบอยาก อยากโชว์ตังค์เฉยๆ ไม่ใช่อะไร สองดาวเองเหรอเนี่ย ทุเรศอ่ะ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดนั่นคือการวิจัยใน Epic Quest ครับ ตัดเย็บชุดใหม่ Star Lord นี่ครับ ก็คือเราจะเสียทรัพยากรครับ แต่อันนี้ยังโอเคครับ คือเสียอันนี้ห้าสิบนะครับ ชิ้นส่วนมิติชุดเสริมเกราะ เฮ้ยห้าสิบอะไรห้าร้อยอย่างละห้าร้อยครับ รวมเป็นพันหนึ่งโอเค ตัดชุดไป เราตัดชุดใหม่ให้ Star Lord เรียบร้อยแล้วครับ เริ่มเสียวัตถุดิบไปเรื่อยๆแล้วครับผม อุปกรณ์พิเศษ อัพห้า นี่คืออุปกรณ์พิเศษ ถ้าอัพห้าหรอ เราแค่อันนี้แหละ ใส่นี้ไปแล้วก็กดเลือก กี่ดาวก็ได้ ให้มันขึ้นแดง ยังไม่ขึ้นแดงอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย แปลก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 งั้นเปลี่ยนดาว เปลี่ยนดาว ขอแค่ขึ้นแดงก็พอครับ เกินห้าอยู่แล้ว เรียบร้อย สามดาว beta review อยากลองเล่นแล้วอะ beta review เคลียร์พี่น้องสุดอันตราย สองครั้ง โอ้ Cosmic Ghost Rider เหรอ เจ๋งอะ เคลียร์นะ คือให้เราเข้าไปเคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทีมเคลียร์ลงไปแล้วกันนะ อันนี้ไม่เชิงทีมเคลียร์ เดี๋ยวผมโชว์ทีมเคลียร์นะว่ามันเป็นยังไงครับ ทีมเคลียร์นั่นคือมีตัว damage หลักนะครับ damage หลัก แล้วก็ มี leader นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ทีมเคลียร์แบบนี้ก็เท่ดิ เอาทีมเคลียร์แบบนี้เดี๋ยว <laughs> จริงๆที่ผมบอกว่าทีมเคลียร์จะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ ทีมเคลียร์จะเป็นนี่ครับ นี่คือ leader นะครับ leader support damage หลักนะครับ leader ยังไงคือ จะเป็น skill leader นะ เพิ่มประสิทธิภาพให้สมาชิกครับ เพิ่มพลังกายภาพครับ ซึ่งกัปตันอเมริกาเป็นกายภาพครับ เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เนี่ยคือโหดแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะมี skill เอ่อ sup นะครับ sup สำหรับคนที่ไอ้นี่นะครับ แป๊บหนึ่งติดตัวอยู่นะ นี่ครับ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สามสิบห้า นะครับ ความเร็วหลบหลีกอะไรนี่ก็ จัดว่าเป็น support แล้วนะครับ แต่ เอ่อค่าพลังเราสูงแล้วครับ เราก็หา ตัวละครลงไปเล่นๆก็พอครับ เอาสามโล่เลยนะครับ โอเค ลง เคลียร์สองรอบนะครับ ลงรอบหนึ่งแล้วก็ค่อย ใช้ตั๋วผ่านรอบหนึ่งนะครับ ใช้ไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เราก็เคลียร์สองพี่น้องเสร็จแล้วนะครับ โอเค อ่า เลื่อนขั้นเนวิราเป็นสี่เยี่ยมไปเลย เอ่อ อ๋อ เมื่อกี้เลื่อนขั้นเนวิราเป็นสี่เนี่ย คือคุณต้องมีตัวนี้ ตัวนี้ไหนว่าเนวิราเนวิราแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวละครมันเยอะขอโทษ นี่ครับ ตัวนี้ครับเนวิราคุณต้องอัพตรงนี้ ตัวนี้นะครับเป็นสี่ดาวครับ แต่ผมมีหกดาวทองนะครับ tier สองแล้ว แน่นอนว่าผมก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เมื่อกี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เสร็จก็อย่าลืมไปอัพเนวิราเป็นสี่เลยนะครับ อัพไม่ยากครับเนวิราในร้านค้ามิติก็มีนะครับผม สวยเลยครับ เราจะเจองานวิจัยแล้วครับ นี่ครับ วิจัยเติมเชื้อเพลิง โอ้เสียไอ้นี่เลยครับ ตั้งแปดนะฮะ เรามาดูดีกว่าว่ามันเอามาจากไหนครับ อย่างแรกครับ เราต้องมีอันนี้ครับ ซึ่งมาจากโรง World Boss นะครับ อันนี้ขาดอีกเท่าไหร่นะ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ขาดห้าอันนะครับ ไม่ต้องนับเยอะนะฮะ สอง อันเนี้ย อันนี้เท่ากับหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเลือกไปเลยครับ ยี่สิบครับ เสียไปสองล้านห้าเสียผงไปอีกพันกว่านะครับ แล้วก็กดสูงสุดไปเลย ที่ผมอัพไว้เยอะๆ เพราะยังไงเดี๋ยวข้างหน้ามันก็ต้องเจออีกนะครับ โอเคดำเนินรายการไป เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วครับ เรามาดูดีกว่าวันนี้เราจะได้ยาวถึงไหนเนี่ย ใช้ทองสองล้าน ไม่ใช่ปัญหา เอ่อ ก่อนที่เห็นนะครับ เพราะเรารู้แล้วว่าจบ จบ Epic Quest นี่เราจะได้อะไรนะฮะ คือเราจะได้ เอ่อ Star Lord tier สามครับ เพราะฉะนั้นเราจะปั้น Star Lord ไว้รอนะครับ ไอ้หลอดอยู่ไหนวะเนี่ย หายากจริง เดี๋ยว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 อย่าบอกนะ Star Lord ผมยังไม่ tier สองอ่ะ ใช่จริงด้วย Star Lord ผมยังไม่ tier สองเลยนะครับ เนี่ยขาด น่าจะขาดอันเนี้ย น่าจะขาด เอ่อ ตั๋วนะครับ โอ้ไม่ขาดตั๋วเลย ขาดอันนี้ด้วยนะครับ Star Lord ผมยัง tier สองอยู่เลยงั้นเหรอ ช่วยไม่ได้เหรอนะ ให้ตายเถอะโรบิน โอเคครับ ผมผ่านตังเรียบร้อยแล้วครับ ก็รับเลย โอเค จบก่อน Epic Quest ผมว่าผมน่าจะได้ Star Lord tier สองพอดีแหละ ไม่เป็นไรครับ โอเค มาแล้ว Beta Review นะ quest เมื่อกี้ก็คือทำให้เป็น Star Lord เป็นหกดาวนะครับ ซึ่งผมมี Star Lord หกดาวอยู่แล้ว อันนี้เขาให้ลงอีกสี่ครั้งนะครับ เราห้ามกดอันนี้ครับ เดี๋ยวเราโดน Epic Quest เล่นนะฮะ เราต้องไปที่หนึ่งครับ สอง สามครับ แล้วก็สี่เรียบร้อยครับ quest ผ่านแล้ว แล้วก็รับต่อครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ยาวได้แค่ไหนนะฮะ เนวิร่าเป็นหกดาวครับ เรามีเนวิร่าหกดาวแล้ว โอเค ไปต่อครับ ยกระดับ Star Lord ขึ้นสู่ขั้นสอง นี่นะครับ นี่แหละครับ ที่จะทำให้ ให้ผมเสียเวลามากที่สุด ไอ้หลอดเอ้ย ไอ้ไอ้หลอด นี่ครับ วิธีหาไวโอครับ คุณดูตรง เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าร้านค้ามันจะเป็นอะไรเอ่ย ให้ถ่าย Punisher โอ้นึกว่าจะเป็น Star Lord นะ เสียใจ Punisher ไม่อยากได้เท่าไหร่ รู้ว่าทำไม เพราะรู้สึกใน เอ่อ ห้วงมิติครับ มันจะมี Punisher อยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด มีไหม Punisher อย่าบอกนะไม่มี Punisher เอ้ย แต่ แต่ แต่เขาเอา Star Lord เข้ามา ทำไมผมไม่เคยคิดอัพ Star Lord หรือมันเพิ่งเข้ามา ฮะ เห็นแวบๆ เนี่ย Star Lord ไอ้ร้านค้ามิติเนี่ยมี โอ้โห ยังไม่ทันได้ปิดเลย มานี่เลย Star Lord ไอ้หลอดมานี่ ซื้อแล้วหนึ่งครั้ง กดไปเลยสองร้อยครับ สี่ร้อย ไม่ต้องกลัวของหมดฮะ กดไปแล้ว อัพให้เห็นจัดๆเลยนะว่าไอ้หลอดมันเป็นยังไง ไป เดี๋ยวเจอกัน อัพเป็นยี่สิบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับ ดูเหมือนไบโอจะเหลือเยอะกว่าที่เราคิดไว้อีกนะครับ มันเหลือเยอะเกินนะครับ คึกไปหน่อยนะครับ คือผมไม่ ผมอาจจะจำไม่ได้ครับว่ามันเคยอยู่ใน ตลาดนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ก็เนี่ยนะครับ ก็หาวิธีไบโอสตาร์ลอดนะครับ ก็หาได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ไหนก็รับสตาร์ลอดเอ้ยรับเบต้ารีวิวแดงสองมาเลย โอเค ตอนนี้เรายังยาวได้อยู่นะครับ เคลียร์ควอนตัมพาราสอ๋อ ไอ้นี่ห้าครั้งใช่ไหม เราเลือกระดับสูงสุดได้เลยไหม มีเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ งั้นเราจะลงทีละอันแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัด ไปเจอกันตอนเคลียร์ไอ้ควอนตัมพาร์นี่หมดแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ลงเรียบร้อยไปแล้วครับ สี่ สี่ขั้นนะครับ แต่ว่าเราเหลืออีกหนึ่งตานะครับ ง่ายๆครับ กดตั๋วไปเลยครับ บางคน เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันค้างอะไรเนี่ย ฮัลโหล เกม ฮัลโหล my friend my friend ฮัลโหล โอ้เล่นไปเมื่อกี้ ค้าง อยู่ไหนแล้วเนี่ย คุกอวกาศนี่ โอเคครับ หลังจากเราเคลียร์มาแล้ว เราก็กดตัวเคลียร์ไปอีกหนึ่งเลย เรียบร้อย ครบห้า Epic Quest กดรับเวลสี่สิบแล้ว ใกล้ใช้งานได้แล้วสินะ โอ้โห มาแล้วครับ นี่นะครับ ที่เราจะหยุดในวันนี้ครับ ลงทำลาย battle สิบครั้งครับ แต่อย่าลืมครับ เมื่อแรกคลิปครับ เราลงไปแล้วห้าครั้งครับ แปลว่าเราเหลือห้าครั้ง แต่ถ้าเราลงมันก็เหลืออีกห้าครั้งอยู่ดี โอเคครับ ยังไงวันนี้ ก่อนจะไปขอตรวจสอบ Punisher ก่อน รู้สึกผมเคยเห็นใน ร้านค้ามิติ แต่พอมาครั้งนี้ผมดันไม่เห็น แปลว่าผมน่าจะจำผิดหรือมั้ง ผมอาจจะตาฝาด นะครับ เดี๋ยวขอไปเช็ค Punisher หน่อยนะครับ Punisher ที่ผมยังไม่รีบปั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้หกดาวมาแล้วนะครับ เดี๋ยว Punisher อยู่ไหนเนี่ย Punisher ฮัลโหล พัน พันนี้ พี่พัน เอ่อ ผมหาพี่พันของผมไม่เจอ เดี๋ยวขอเข้าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เราจะซื้ออันนี้แล้วกันนะครับ Dark Hawk นะครับ Summon แน่นอนครับ อันนี้มันเป็นฮีโร่ตัวใหม่นะ ผมเลยยังไม่มีนะครับ Christopher Power นะครับ เป็นหนุ่มชาวนิวยอร์กนะครับ ช่างเขาครับ Dark Hawk อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนหน้าตาแล้วเป็น Ghost Rider แล้วเนี่ย ลืมไปเลย <laughs> ปกติหน้าตาพี่พันธุ์ผมหน้าตาอย่างนี้นะ <laughs> เป็นอย่างนี้แล้วก็ <laughs> เขาลืมมาตัว จริงๆ อัพพี่พันธุ์ขึ้นหกดาวเลยก็ได้นะครับผม แต่ไม่รีบครับ เราไม่รีบครับ ไม่รีบไม่ร้อน ใช่ไหม โอเคนะครับร้านสนับสนุนสินะนี่ครับพี่พันธ์ก็ยังอยู่ในนี้ครับเพราะฉะนั้น เราอยู่ไหนเนี่ย พี่พันธ์อยู่ไหนหาหน้าตาให้คนดูเขาเห็นหน่อยพี่พันธ์เขาอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับพี่พันธ์ยังอยู่นี่ครับเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปใช้อันนั้นซื้อนะถ้าคุณใช้อันนั้นซื้อคุณก็ คิดดีๆดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ซื้อดาร์คฮอกได้ครับถ้าคุณใช้เหรียญนะ โอเคครับยังไงวันนี้ครับ เราคงต้องจบ Epic Quest เท่านี้ครับใน อี พี นี้ครับเจอกัน อี พี หน้าครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ